สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม อืม Harvest Moon DS Grand Bazaar ใน part ที่สองนั่นเองนะคะ หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราได้เดินทัวร์เมืองไป กันแบบ mini mini แล้วกันนะ <laughs> มินิทัวร์เมือง ก็ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ภาพน่ารักน่าสนใจ แต่ยังไม่ได้เจออะไรที่ทำให้น่าประทับใจขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงวันบาซ่านั่นเอง ยังไม่ถึงจุดจุดไฮไลท์ของเกมนั่นแหละง่ายๆนะ โอเค เราก็ต้องทำฟาร์มไปจนกว่าจะถึงวันนั่นแหละนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราก็จะไปหาของเก็บแล้วก็รีบเล่นให้ถึงวันบาซ่านะคะ นี่ เราจะรีบเล่นไปแล้วก็ยังไม่มีของขายอยู่ดีนะคะนั้นเราก็จะ จึ๊บ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเราหาของด้านล่างดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่งหาของแถวแถวด้านล่าง แล้วมีน้องปลาแสดงว่าเราก็ต้องตกปลาได้ใช่ไหมเราจะเอาเบ็ดจากไหนได้บ้างวะตรงนี้มันไปต่อได้นะ มีเขาเรียกว่าอะไรกังหันตรงนี้คือไปไหนไปไม่ได้แต่ด้านบนมีแมปไปต่อ แถวนี้ไม่มีอะไรแฮะ เหมือนมาเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะคะแต่มันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้นะ โดดตรงนี้ไม่ได้ ด้านหลังนี้มีใคร อุ้ยมีตรงนั้น ชื่ออะไรครับ ลอยเหรอคุณ คุณลอย ก็หนุ่มหล่อเยอะนะคะ คนที่มีหัวใจคือคนที่จีบได้ใช่ไหมสวัสดีครับชื่ออะไรนะแองแองเจโลปะ โอเคด้านบนไม่มีอะไรเก็บอุ้ย อุ้ยน่ารักเฟรย่าน่ารักคนนี้น่ารักอุ้ยเขาเป็นแฟนกันเหรอไม่ดิอีวานก็ก็จีบได้ไม่น่าจะเป็นแฟนกันน่าจะแบบไปทำงานด้วยกันมากกว่า ทุกคนอยากให้เราจีบใครคอมเมนต์ได้นะคะแบบถูกชะตากับคนนี้เชียร์คนนี้อะไรเงี้ยได้เลย เพราะเรายังไม่ได้ถูกชะตากับใครเลย เราไม่รู้ด้วยว่าแต่ละคนชอบอะไรนะคะอาจจะให้ดอกไม้ไปก่อนพลางๆ หรือไม่ก็เราจะลองไปหาข้อมูลดูก่อน ว่าแบบเออคนไหนจีบง่ายจีบยากยังไง อ่าทางลัดทางลัดเป็นไงล่ะ ลงทางนี้ก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็ไปทางนี้นี่ไงทางลัดเห็นไหม อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย อ่ะฮะฮะตกใจเลยไม่ได้จะขว้าง เรายังไม่ได้ไปเพิ่มมิตรภาพกับใครเลยเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบอะไร นั่นไว้ก่อนก็ได้นะ วันนี้น่าจะพอแค่นี้ไหม เพราะมันไม่มีอะไรทำแล้วนะ แต่เงินเราก็ยังเหลือ ทำไมเราไม่ซื้ออะไรมาปลูกให้มันหมดหมดวะเนาะ ไปซื้อมาดีกว่า ไปซื้อของมาปลูกให้มันหมดหมดไปซะนะคะ เงินไม่ได้ใช้อะไรอยู่ละ สวัสดีครับ มาซื้อของ มาซื้ออันนี้ กดผิด กูกดผิดไปรอบที่ร้านแปด เอาให้หมดเลย เออ นั่นแหละ ขอบคุณครับผม ไม่ซื้อแล้ว ไม่มีเงิน สวัสดีครับ ลองให้ของเขาได้ไหม กดอะไรเปิด เกิดวะ กดอะไรเปิดอะ <laughs> ครับผม กดอะไรเปิดอะ กด กดอะไรเปิดวะ จะกูจะกดเปิด <laughs> เปิด เปิดกระเป๋ายังไง แล้วก็มีมีปุ่มอะไรอีกวะที่ไม่ได้กดอะ D A S C กดหมดแล้วนี่ left shift enter left shift อ่ะ enter enter เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ปะโถ เราลองให้ดอกไม้เขาไหม อุ๊ยประเด็นคือ ประเด็นคือมันไม่นี่ด้วย เอา เอาให้ เอาให้ อ๋อ ให้ ให้ไปแล้ว โอเค <laughs> งง กูงงอยู่ อ่ะ ไม่เป็นไร มีกดวาร์ปกลับบ้านไหม ขี้เกียจเอยยามากเลยอ่ะ อุ๊ย คุณ คุณพี่ ผมมีดอกไม้มาให้คุณพี่ คุณพี่ คุณ คุณพี่ เอาดอกอันนี้ไปนะ กด Good morning ว่ะ อันนี้ให้ for me thank you very much อันนี้ดูน่าจะดีใจกว่าคนเมื่อกี้อีก <laughs> เราซื้อมาอีกกี่อันนะ หก ไม่ สี่ อืม โอเค แล้วก็ ไม่ ปุ่มใช้กับปุ่มนี่มันไม่เหมือนกันนะ มันคนละปุ่มกัน มันเลยแปลกๆโอเค แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยไปแบบสุ่มๆ เอา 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 น่ะ แล้วก็จะใส่หกอันแรกตรงนี้นะคะ ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะ จ๊ะ ไป นอนดีกว่าวันนี้ไม่มีอะไร นอนตอนสิบเอ็ดโมงแล้วนะ ถามจริง ไม่ต้องเซฟก็ได้ วันอะไรแล้ว วันพุธแล้ว ไหนดูซิมีวันเกิดใครไหม ไม่มีวันเกิดใครเลย จะมีบาซ่าก่อน อันนี้มี อ๋อ มีทำได้นี่ kitchen ตอนแรกมันยังไม่มีเขียงกับมืด มือ เขียงกับมีด เออ โอ้ ขอโทษค่ะ อ๋อ หา อะไรนะ หา หาสูตร มี turnip salad อ๋อ ใช้แค่ turnip โอเค โอเค น่าจะทำแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าของอาหารได้นะคะ ของวัตถุดิบของเรา นี่มาแล้ว จำได้ว่ามันห้ามเหยียบนะ ถ้า ถ้าเราจำไม่ผิดคือมันห้ามเหยียบนะทุกคน ถ้าจะไม่ผิดจริงๆนะ เราจะทำยังไงให้มันไม่เหยียบไอ้แถวกลางวะ มันก็ลืมคิดไปเลยตอนกูปลูก แต่เมล็ดมันเหยียบได้นี่ ใช่ เราก็ทำอย่างนี้ไปก่อน เราจำได้ว่ามันห้ามเหยียบนะคะ เกมนี้ มันมี มันมีประมาณ เออ หลายเกมอยู่ที่แบบว่าห้ามเหยียบผลผลิตไม่งั้นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่งั้นแบบ มันจะลดลงอ่ะ คุณภาพอ่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เอ้ยยา เอ้ยยา ไหนดูสิ ของแถวฟาร์มเรา มีอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอ ถ้าไม่มีก็จะไม่ขึ้นมาแล้วนะ เข้าใจไหม มีอันเดียว มีวอลนัทอย่างเดียว วอลนัทก็น่าจะขายได้อยู่นะ สักสิบบาท ไม่เป็นไร มีขอนไม้ ขอนไม้เราไม่รู้จะเก็บไปทำไมอ่ะ ตอนกลับค่อยมาแล้วกันนะ ทางลัดของเรา วันนี้ก็ต้องเก็บของตุนไว้ part นี้เราน่าจะอัดจนถึงบาซ่าเลยนะคะ น่าจะทันนะ ถ้าไม่ทันก็กรณีพิเศษคลิปยาวหน่อยไม่เป็นไรหรอก เฮ้ เข้าได้ไหมอ่ะ เข้าไม่ได้อ่ะ มันก็ไม่น่าจะใช่บ้านคนนะ อุ๊ย เก็บเก็บ เราไม่รู้ว่าถ้าโดดแล้วมันจะวิ่งไวขึ้นไหม แต่เราทำเพื่อความสบายใจ <laughs> ปลาเยอะจัง เราทำยังไงให้ได้เบ็ดตกปลาวะ เราลองให้เขาไหมคนนี้ คุณมอร์นิ่งครับ โอ้ยน่ารัก ชอบรอยยิ้มของเขา เป็นคนยิ้มสวยมาก เอาจริง ชอบชอบชอบ หมายตาไว้แล้วหนึ่ง วิแก มาจับดีๆ มา หมายตาไว้ก่อนนะคะ คุณอะไรนะ อีวาน อีวานเจลีนหรือเปล่า อีวานเจลีนคือใครวะ ทำไมกูพูดชื่อนี้ออกมา อีวานเจลีน อีวานเจลีนคือใครอะ เอ้า ไปเอาไหนมาวะ กูไปเอาอีวานเจลีนที่ไหนมา กูค้นเน็ตเลยได้ไหมเนี่ย เนี่ยวันนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ เห็นไหมวันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะค้นเน็ตเลยแล้วกันนะคะ ว่าอีวานเจลีนเป็นใคร แล้วกูต้องเอาเบ็ดตกปลาได้ที่ไหนนะจ๊ะ กันดูก่อน อีวานเจลีน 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 อีวานเจลีนคือนักแสดงเหรอ คือคนนี้เหรอ เหรอ แต่ที่กูรู้จักมันไม่น่าจะใช่คนนี้นะ อีวานเจลีน ตายละ เอ๊ะ นี่นะคะ นี่คือการค้นหาว่าอีวานเจลีนเป็นใครนะคะ อีวานเจลีนคือนี่เหรอ อ๋อ เรา เรา เราติดมาจากการ์ตูนดิสนีย์เว้ย ไอ้เจ้าชายกบอะ อีวานเจลีนอะ อีวานเจลีนคือหิ่งห้อย หิ่งห้อย ใช่ หิ่งห้อยที่เป็นดาว เออ จำได้ละ จำได้ จำได้ จำได้ละ กูค้นเน็ตเลย Harvest Moon DS Grand Bazaar เบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลาคืออะไรนะ Rod หาเบ็ดตกปลาได้ที่ไหนคะ ตื้อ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 ชอบแบบเพลงติดหูมากเลย Fishing อ่า เข้าไปกด เอ๊ะ มัน มันตกได้เลยเหรอ เหรอ มันบอกว่าเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กด กูจมน้ำตายห่าเลย If I had a fin- fishing rod นี่ไง แต่เราไม่มี fishing rod อะดิประเด็น อ่า มันบอกว่า อันแรกนะคะ จะได้จากเฟลิกซ์ประมาณวันที่สองของ อ่า วันที่สองของฤดูร้อนในปีแรกนะคะ โอเค โอเค เราต้องรอต่อไปนะคะ เรายังไม่สามารถตกปลาตอนนี้ได้ ก็ ก็แห้วไปนะคะ อุตส่าห์นึกว่ากูจะมีอะไรทำมากขึ้น ก็ไม่มีอยู่ดีนะจ๊ะ ไป เราไปนอนกันดีกว่าทุกคน เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาคลิปนะคะ แค่กูไปค้นอีวานเจลีนกับเบ็ดตกปลา กูก็ใช้เสียเวลาเวลาประมาณ สี่ห้านาที ยังไม่มีฝนตกเลยนะเนี่ย ก็ดีแล้ว อย่าไป อย่าไปถามหามันเลยนะ จุ๋ม จุ๋ม เราจะเอาไปทำอาหารให้หมดเลยนะคะไอ้พวกนี้ เอาไปทำเป็นนั่นอะอ่ะเอาไม่เหยียบว้า กูเหยียบไปแล้ว เห็นไหมมันจะขึ้นแดงๆเมื่อกี้ โอเค เจ๋งแจ๋ว ไม่มีอะไรให้เก็บ ไปดูบนฟาร์มดีกว่า เอ้ยย่า เอ้ยย่า ไม่มีทุกวันแฮะไอ้นี่อ่ะนึกว่าจะมีทุกวันซะอีกว่าแย่จังงั้นเราก็เว้นวันมาดูแล้วกันนะคะพรุ่งนี้ก็มาดูอีกรอบหนึ่ง นี่ก็อีกวันก็ไม่ต้องมานะ นี่คือวิธีการ เก็บของนะคะในการสำรวจทุกอย่าง จะได้ไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหมล่ะมิ้นท์เหรอมิ้นท์นี่ใครเอาไปให้ใครได้บ้างใครจะชอบมิ้นท์วะ โอ้ชอไม่มีใครมาทำงานเหรอวันนี้เราเรามาสายหรือทุกคนไปกันนู่นหมดแล้ว เรามาสายแน่เลยวันเนี้ย ดอกคลาเมลายเหรอเมื่อกี้ รู้สึกว่าชื่อดอกไม้เป็นชื่อที่น่าสนใจมาก Magic Blue Magic Blue นี่มีทุก Harvest Moon จริงๆนะ น่าจะไม่มีอะไรเก็บแล้วด้านบนตรงนั้น นี่ก็เข้าไม่ได้กังหันลมเข้าไม่ได้เลยอุ๊ยเดี๋ยว ไอ้แดง ฮ่า เจ๋ง ไอ้ย่า ดูนี่เขาหยุดกันวะหยุดกันแน่เลยพฤหัส ลองเข้าไปดูในบ้านไหม อีวาน เราให้คนนี้ด้วยแล้วกันนะเราจะจีบจีบทุกคน อืมอันนี้ อ่ะอีวานอ่ะไม่อยู่อ่ะอีวานไปแล้วเหรอว้าแสดงว่าไม่หยุดเหรอ ไม่เป็นไร นี่ยังไม่เปิดอีกเหรอ แต่เรา <laughs> ถึงเปิดกูก็ไม่มีเงินซื้อกูจะถามทำไมอุ้ยจมน้ำอีกแล้ว นี่แหละวันหนึ่งเรามีแค่นี้นะทุกคนจริงๆก็คือถ้า ไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นเลยนะเนี่ย ชอบน้องถลายอ่ะน่ารัก เรานอนเลยแล้วกันนะไม่รู้เราต้องทำอะไรอีกทุกคนเกมนี้มันมีแค่นี้จริงๆเหรอไม่หรอกมั้ง ไม่ต้อง save ไม่ต้อง save วันวันศุกร์อันนี้มีวันเสาร์ใช่ไหมบาซ่า บาซ่ามีวันเสาร์โอเคอีกวันเดียวทุกคนเราจะได้ไปทำบาซ่ากันละวิโตแล้วโอ้ชอ โอ้ชอ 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 เย่ น่ารัก ชอบ อืม รดน้ำ รดน้ำก่อน โอเค ไปดูวอลนัทดีกว่า วอลนัทไม่มี วอลนัททำไม วอลนัทเว้นสองวันเหรอ หรือแล้วแต่ดวง เราไปทำอาหารเดือทุกคน ไหน เรามี receive นะ นี่ไง โอ้ย ทำไมมันแบ่งกันด้วย กด start start โอเค ทำสี่อันเลยครับผม เย้ อะไรคือ revise อะ อืม กดเก็บ แล้วก็ ทำอีกรอบนึง โอ้ย กดผิด ใช่ หกอัน เย้ ไม่ต้อง มันคืออะไรไม่รู้ แล้วก็เก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปขายในวันพรุ่งนี้ มาหาของเก็บดีกว่า กดผิด <laughs> กดโดดอีกแล้ว ชอบกดโดดแทนกดเก็บอะ ตึง อุ้ย มีรังผึ้ง Toy flower น้องถลายอีกแล้ว น้องเอาตูดถลาย มิ้น เราจีบใครดีวะทุกคน เราไม่รู้เลยเนี่ย เราไม่รู้จะเริ่มต้นการจีบผู้ชายยังไงดี มันมีลูกได้ไหมนะ ไม่รู้เลยเลยนะเนี่ย มาเล่นแล้วก็ไม่รู้เลยเลย อู้ชอ เอ้ยย่า วันนี้ไปทำงานคนเดียวเหรอครับ ดื้อตึงตึง เฮ้ย ถ้าวันนี้ไปทำงานคนเดียวแสดงว่าอีวานก็ต้องอยู่เดี๋ยวไปหาอีวานดีกว่า <laughs> ถึงจะถามว่าเราจะจีบใครดีตอนนี้คือใจไปหาอีวานเรียบร้อยแล้วนะ เขาหล่อเขายิ้มสวยเขาใจดี นี่ไง พูดถึงแล้วเขาก็มาหาเราเลยเห็นปะ น่ารัก น่ารักที่สุดเลย เขาอาจจะเข้ากับเราไม่ได้ก็ได้ <laughs> เขาอาจจะเป็นผู้ดีเกินไปดูหน้าตาเขาดี ใช่คนธรรมดาที่ไหน นอนดีกว่าวันนี้ทุกคน ไปนอนกันเถอะ เซฟด้วย อ๋อใครมาสวัสดีครับ อันนี้เป็นวันบาซ่า ใช่ จะมีวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะ เช็คได้ที่ปฏิทินมาที่ชั้นสี่ โอ้ เอฟเฟกต์คนเยอะแต่ไม่มีคนอับจริง กูถามจริง หลอกลวงประชาชนนี่ว่า อ่า เริ่มสิบโมง แล้วก็จบที่เจ็ดโมง หนึ่งทุ่ม เจ็ดโมง ทำไมไม่ไปดูล่ะ แล้วก็คุยกับทุกคน ฉันจะอยู่ที่นี่รอ ได้เลย เดี๋ยวนะ ชื่อ รา ราอุล รุน คุณ คุณราอุล คุณอะไรวะ คุณต้องเปิด Google Translate แล้วเนี่ย ราอุล โอ้ ราอุล โอเค คุณราอุลจริงด้วย เราจะวนขวานะคะ หาคนให้ครบ หาคนให้ครบ หาคน สวัสดีครับ คุณลอย โอ้ย กล้าวใจอะ หืม โอ้ย เขาก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย คุณลอยเนี่ย สวัสดีครับ วินเบอร์ คุณวินเบอร์ วิลเบอร์ ฮ่าฮ่าฮ่า หมดยัง มีใครอีกไหม อุ้ย อาราอารา อุ้ย กดผิด น่า น่ารักมาเรียน ตอนถ้าเป็นผู้ชายจะจีบได้ไหมนะ ไม่มีลุง เข้าไหนทางนี้ อ๋อ ลุงขาย ขายสัตว์เหรอ ชื่ออะไรวะ เอาใหม่ดิ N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  กูไม่กล้าอ่านเลย N Enrique N โค้ดเน็ตดีกว่า โอเค Enrique จริงด้วย จึง มีใครอีกไหม สวัสดีครับ อันนี้ เอ็น พี ซี โอ้โห ดูขนาดตัว เอ็น พี ซี กับขนาดตัวฉันสิ โอเค เจอทุกคนแล้วกลับไปหาเฟลิกซ์ ให้ฉันอธิบายเกี่ยวกับ การขายนะ นี่คือร้านของเรานะคะ ลองไปที่หลังเคาน์เตอร์สิ กด A เพื่อที่จะเลือกไอเทม อ่า แล้วก็กด โอ้ยเขามีช็อกโกแลตให้เราแฮะ อุ้ยเราไม่เอา เรา เราจะเก็บช็อกโกแลตไว้ <laughs> แล้ว แล้วก็จะขายอันนี้ให้คุณแทน กด X เหรอ กด bell มี bell อยู่ด้านใต้ อ่า โอเค ไปหยิบมา กด B เพื่อ ring the bell โอเค ดีมาก เมื่อ อืม ลูกค้ามาเขาก็จะ อ่า บอกว่าต้องการกี่ไอเทมนะคะ แล้วก็กด B ตามจำนวนไอเทมหรือเปล่า นี่ไง หนึ่งก็กดหนึ่งครั้ง โอเค เราก็จะได้เงิน สามร้อยสามสิบ บาทมานะคะ จริงๆ เราควรจะได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทช็อกโกแลตหนึ่งอัน เย้ อย่าลืม อ่า ให้ ให้ อย่าทำให้เขาโกรธใช่ไหม โอเค ครับผม Total Sale เป็นการจำนวนการขายทั้งสิ้นนะคะ โอเค แล้วก็จะอธิบายให้ฟัง Morning After Bazaar ก็คือจะมานับคะแนนกันที่ลานกว้างของเมืองนะคะ โอเค ได้เลย เราจะพยายามขายให้เยอะๆนะคะ ทำให้ร้านใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะ อืม then come back here at โอเค สิบโมงคือเริ่มงาน good luck นะ โอเคครับผม เราได้ของกลับคืนมาไหมอะ โอ้ ได้ของกลับคืนด้วยนะ ก็ <clears throat> จริงๆคลิปยาวแล้วนะ แต่ว่าเราจะ เราจะทำยังไงดี เราจะตัดดีไหมนะ อุ๊ย มีอะไรแบบๆ อ๋อ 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 เราจะตัดดีไหมนะ ดีไหมนะ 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 ทุกคนคิดว่าไง ตัดดีกว่านะคะ อันนี้เป็นการเตรียมตัวก่อนเข้าบาซ่าแล้วกัน โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะคะ สำหรับวันท้านี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ